ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติพี่น้องชาติพันธุ์ทั้ง 10 ชาติพันธุ์นะครับ วันนี้ผมประทีป ตาละปุงครับ วันนี้เป็นหัวหน้าชุดของกลุ่มชาติพันธุ์ลัวะนะครับ มาจากบ้านห้วยน้ำขุ่น ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ วันนี้นับว่าเป็นโอกาสอันดีครับ ที่ได้มาแลกเปลี่ยนการแสดง แลกเปลี่ยนดนตรีชาติพันธุ์นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้พี่น้องชาติพันธุ์ที่พี่น้องชาติพันธุ์ลัวะเฝ้าชมตั้งแต่ชุดที่ชาติพันธุ์แรกนะครับ ตอนนี้เริ่มเบาบางแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ก็การแสดงของชาติพันธุ์ลัวะวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงรำกองซอลัวะนะครับ ภาษาลัวะจะเรียกว่า ห่อนครั้งห่อนซ้อนะครับ การแสดงชุดนี้เป็นที่แห่งแรกนะครับที่เราได้ซ้อมมานะครับ แล้วก็แสดงที่นี่เป็นที่แห่งแรก ซึ่งในรายละเอียดของการซอหรือการเต้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิถีชีวิตนะครับ การทำเกษตรกรรมนะครับ และก็การละเล่น การร้องเพลง การจีบสาวหนุ่มสาวนะครับ การเกี้ยวพาราสีนะครับ ก็ในเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็ขอเชิญรับชมการแสดงรำกองซอลัวะ ขอเชิญครับ
ขอมอบเวทีให้กับซอลัวะนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงหน่อยค่ะ
เรื่องนี้ยังช่วยเจอไหนนี่บ้านยังเออเจ้าช่วยคำมันเจ้าก็วันตีหน่อยจะจึงลาอมมัน ช่วยหนึ่งลาใจจึงลานอกก็ช่อนช่วยช่วยหนึ่งย้อนนี่ก็ย้อนอยู่ปืนตีก่อนยังแล
ข
กันเลี้ยงใส่แต่ไหนนี่มันยังเนื้อจังใส่คำมันเจ้าก็วันตีหน่อยจันทิ้งลาหมวัน ใส่เมืองลาใจจึงลานกสอนใส่อาใส่ไม่ย้อนนี่ก็ย้อนชูปืนนาที่ก่อนยังไงทำ
ใส่คำมันดื้อนายในยังดื้อเจ้าใส่วันคำเจ้าก็วันแต่นอมาเปิ้นหอมหอม วันนี้เป็นวันนี้วันพระรีบงผ้าก็วันสง่า บองเมือง วันนี้เป็นวันงามตามเฮกตามเปิงตึงมันตึงเงงในกาตีนี้สีก่อนอย่างตอนนั้น ใส่คำวันดื้อนาย นี่ยังดื้อเจ้าใส่วันคำเจ้าก็วันเตนอห้องเมา นั่งตียักตีนซ้ายก็นั่งตีใหญ่ตีนขวา นั่งตียักตีนซ้ายไว้ละนั่งตีใหญ่ตีนขวากับมาพอเดินมาสีก่อนอย่างตอนนั้น ใส่กันใส่ไม่ใครก็ตามใจนั่งใครเลยใจเป็นจู สีก่อนอย่างตอนนั้น ฮาลอย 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 นางนี้ยินสิงกองสิงมองออกกังมันแลสีเมือง มาต่อใจมาต่อมาแลใจสู่ใจมาแล นางสำยุบตินใหญ่ นางสำไพตินเมือง นางสำยุบตินขึ้นถังช่างลำ พอเหคำเขียวลายจองข้าหมู่อีกเอ่ยจมอ้องอีกอ้องปลาหังอี